สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดั้มซิ่งครับตอนนี้เราก็เอ่อ มาเอาหินครับนี่ที่ปัดน้ำฝนเสียครับยังไม่ได้ ไอ้เฟืองมันหักยังไม่ได้ใส่ เรามาเอาหินอยู่เขาอังคารครับเสี่ยติน ก็ขอบคุณไปยังเสี่ยตินนะครับที่โอนป้อนงานให้ครับผม นี่ครับตามรถตักไปอยู่นะ ดู ไม่ค่อยมีรถแล้วครับวันนี้เพราะว่า ฝนมันตกนะครับ เลยไม่ค่อยมีรถมาเอางานเอาหินครับ กองนี้หรือเปล่า โอ้น่าจะกองนี้ครับนี่เดี๋ยวเรากลับรถก่อน นี่ครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่ครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะแฉะกว่าครับ นี่ก็มาเอา โอ้ตรงนี้เม็ดสวยนะครับตรงนี้ นี่ครับอ๋อ ขอบคุณครับ อู้เหมือนจะหนักน่าดูเลย น้ำหยดติ๊งๆเลยพี่น้อง ไปครับ เดินทางไปลานไปไปตาช่างครับยีไปลาน นี่ครับ เออน้ำหนัก กำลังพอดีนะครับแต่ว่าเอียงมาทางขวาหน่อยเพราะตักฝั่งเดียวครับ แล้วเดินทางไปเทที่บ้านกวดนะครับที่บ้านหนองจิกนะครับเพราะงาน เซตินแก โอนให้เลยครับเดี๋ยวก็ไปเก็บเงินกับเจ้าของ เจ้าของเขาเองเลยก็ ขอบคุณนะครับที่มอบงานให้หน้าฝนแบบนี้ โอ้ยากอยู่ หน้าฝนแบบนี้ก็ได้แค่นี้ก็พอได้ค่าปลาทูครับ อืม ประมาณ บอกเขาว่าแปด แปดตันนะ โอเคพี่น้องเดี๋ยว เราไปเจอกันอยู่ที่เทที่บ้านกวดเลยครับเพราะเดินทางอีกไกลอยู่ครับสามสิบยี่สิบกว่าสามเกือบสามสิบโล โอเคครับตอนนี้เราก็จอดพักยางเลยครับอีกประมาณสิบกิโลถึงบ้านกวดนะครับ โอ้ ขนาดว่าฝนตกตลอดทางยางยังร้อนเลย นี่ครับระวังรถ โอ้ใส่กำลังสวยเลยครับเนี่ย รถระวังรถ นี่ครับเซตติ้ง เอ่อ ตอนนี้เราอยู่กำลังจะเข้าเขาโคกอำเภอประโคนชัยครับ รถเขาตักใส่ฝั่งนั้นนะฝั่งนี้มันก็จะลงเหลงนิดหนึ่งครับเนี่ย เกือบเก้าตันครับ เดี๋ยวก็ ก็จะเอาหกล้อแหละไปเล่นกับ ทีมงานนะครับเพราะว่าเท่าแก่ป้อนงานให้อย่างนี้ผมก็จะ เอาเบียร์ไปจัดให้ทีมงานสัก สี่ห้าขวดนะครับเป็นค่าน้ำใจเดี๋ยวถอดราวกลางแล้วพี่น้อง ไม่เอาแล้ว ดัดแปลงใส่บนดีกว่า กันชนก็กำลังหาซื้ออยู่ครับหาซื้อมือสองดีกว่า ราคามันต่างกันเยอะแต่เราเลือกอันสวยๆเอาเพราะว่างบเราน้อยครับ น้ำมันก็เหลือเฟือครับ น้ำมันเหลือจากไอ้น้ำมันเหลือจากงานในบ่อนั่นแหละ เยอะแยะเลย เหลือจากบ่อไอ้ บ่อน้ำท่วมครับที่เราเพิ่งย้ายมาจากกระสังอ่ะ สายไฟขาดนะไฟเลี้ยว ผมล้างอัดฉีดนะผมผมฉีดไปใต้นะผมฉีดแรงเกินผมลืมปรับหัวครับสายไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวาครับ อันตราย แล้วค่อยเอาไปต่อวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกรวดครับพี่น้อง โอเคครับตอนนี้เราก็ลงหินเสร็จแล้วครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับฝนมันตกนะ เบื่อไปถึงที่เทหินเมื่อกี้ยกดำไม่ขึ้นครับยังยับเลย ใช่ไหม เปื้อนหมดธรรมดาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับมีงานเพิ่มครับโอ้โหหมานจัดเลย มีงานเพิ่มอีกหนึ่งเที่ยว เดี๋ยวเดินทางไปหาทีมงานครับว่า ซื้อเราซื้อเบียร์ไปให้ทีมงานนะครับเพราะว่าทีมงานอุตส่าห์ เฮ้ยเพราะเท่าแก่อุตส่าห์นี่ให้เดี๋ยวว่ายัง ยังไม่ ไม่ได้ ซื้อไปแล้วครับเดี๋ยวไปนู่นดีกว่า เอาตังค์ให้เท่าแก่สักสองร้อยครับ เพราะเท่าแก่แก เป็นคน ให้งานครับโอ้ผมเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มขอโทษพูดแบบติดๆขัดๆมากเลยนะ นี่ ไปครับ เดินทาง ไปโทหนึ่ง ไปรถเก๋ง เดี๋ยวไปถามทีมงานก่อนว่าเขาจะกินอะไรเพราะว่า เมื่อกี้ผมให้ ให้ หมอกิฟไปนะครับ มันเหลือไม่กี่บาทเราก็เลยให้หมอกิฟไปก็ พอจะหักมาไว้ได้ให้ค่า น้ำใจเท่าแก่อยู่ ดูเขาทำอะไรกัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ เอ่อไม่กี่ชั่วโมงครับ ประมาณไปกลับประมาณสองชั่วโมงครับเพราะว่า ทางขาขาไปก็เร็วหน่อยแต่ขากลับรถหนักก็ ช้าหน่อยครับผมออกไป เกือบบ่ายหนึ่งนะครับกลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านบ่ายเอ่อ กลับมาถึงบ้านบ่าย สองห้าสิบครับ ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงไปกลับ ตอนแรกว่าจะไปเอาอีกเที่ยวหนึ่งครับแต่ว่า มันฝนด้วยแล้วมันก็เย็นแล้วด้วย ก็เลยเอามาเทกลัวที่เทมันจะเทยากนะครับก็เลยไม่ได้ไปเอาคอยไปเอาพรุ่งนี้เช้า ว่าจะซื้อเบียร์เข้าไปเลยก็กลัวเขา ยังไงกันต้องไปถามกันครับ โอ้ไฟเขียวแล้วหัวหน้า อะไรคืออะไรครับเนี่ย เอ้าทำไมให้ลูกมาปั่นจักรยานอ่ะ ไฟแดง What What a miracle boy อันตรายมากเลยนั่นนี่ เอ้า ทำไม ถึงให้มาปั่นจักรยานไฟแดงอ่ะ โอ้โห อ๋อจะชนกันเองแล้วนะ อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้อันตรายมากเลย <laughs> อันตรายจริงครับพี่น้องผมนี่งงเลยครับ เดินทาง ครับนี่ก็เดินทางมา ถึงโทหนึ่งแล้วครับนี่ นี่ก็เป็นซ้ายมือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรามากินกันนะครับ ไปดูว่ามีใครอยู่ไหม เอ็กน่าจะอยู่นั่นมั้งเอ็กถ่ายคลิปลงคลิปเมื่อกี้ นี่ครับ ช่วยกันครับ เถ้าแก่ก็โทรมาถามนะเพราะเถ้าแก่เมื่อเช้าเถ้าแก่ไปกับเสี่ยบอยนะครับก็เลยโทรมาว่าแต้มวิ่งไหมก็เลยว่าโอ้วิ่งครับวิ่ง <laughs> ดีพอได้ค่าปลาทูเนาะดีกว่าไม่มีงานทำแล้วก็ไม่ได้วิ่งอะไรเลยนะครับเนาะ แล้วก็ พอแต่ ได้บ้างอะไรบ้างเนาะเขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้เถ้าแก่ยังไม่มานั่นนี่ดูไปเลย โอ้พี่จูจอดรถ อ๋อเขาทำอะไรเจ้าดีไหมครับนะ อึ๊บอ่าไป ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรดีแม็กเซตินนะครับ อืมรถจันชูเสร็จแล้วเหรอ ไม่มีใครอยู่เหรอ อ้าวไม่มีใครอยู่เลยเขาไปไหนกันหมดเหรอ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย